ผมขอยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ ถ้าเรา จะวิเคราะห์สมมตินะ ผมจะวิเคราะห์ การสร้าง โรงพยาบาล หรือผมจะเปิดใหม่ ผมจะเปิดโรงพยาบาลใหม่ เราจะต้องวิเคราะห์แต่ละส่วนอย่างไรบ้าง นะครับ ตัว value proposition เนี่ย ตัวแรกเลยเนี่ยตัว value proposition ครับตัวนี้เลย เราก็จะเริ่มวิเคราะห์จาก value proposition นะครับว่า โรงพยาบาลเราที่กำลังจะเปิดใหม่เนี่ยมันดีกว่าคนอื่นยังไง นะครับโรงพยาบาลของเราที่กำลังจะเปิดใหม่เนี่ยมันดีกว่าคนอื่นยังไง เช่น ผมบอกว่าโรงพยาบาลผมที่เปิดเนี่ยนะมันคุ้มค่ากับเงินที่ผมจะต้องจ่าย มันคุ้มค่ากับเงินที่คนไข้เข้ามาจะต้องจ่ายมากๆเลย โรงพยาบาลผมจะเป็นแบบนี้มันดีเพราะว่า มันคุ้มค่าคนที่เข้ามารักษาพยาบาลเนี่ยที่นี่จะรู้สึกมีความพึงพอใจรู้สึกสะดวกรู้สึกว่ามันสบายรู้สึกว่า หมอเนี่ยมีความเก่งมากกว่าที่อื่น นะครับหรือผมอาจจะบอกว่าโรงพยาบาลผมเนี่ย มี JCI ได้รับมาตรฐานระดับ โลกนะครับระดับนานาชาติ หรือโรงพยาบาลผมเนี่ยเป็นโรงพยาบาลแบบ ที่ เด่นกว่าคนอื่นๆเพราะโรงพยาบาลผมเนี่ยมีการใช้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการ รักษาพยาบาลเป็นต้นนะครับอย่างนี้คือ value proposition นะครับ ส่วนที่สองนะ ที่ผมจะต้องบอกต่อมาได้ก็คือนะ customer segment ใครเป็น กลุ่มลูกค้าของโรงพยาบาลผมบ้างเช่น ผมบอกว่าลูกค้าโรงพยาบาลผมนะกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่ คนที่มีประกันชีวิตคนที่มีประกันสุขภาพ นะครับ สองบริษัท ที่เขาทำประกันชีวิตประกันสุขภาพกลุ่มให้กับพนักงานพนักงานก็จะได้เอาประกันสุขภาพนั้นมาใช้กับบริษัทหรือเป็นคนที่อยู่ใน ผมก็จะมีรายการเยอะแยะเลย customer segment ผมมีใครบ้างนะครับผมจะมีเยอะแยะเลย นะผมอาจจะเป็น โรงพยาบาลผมอาจจะรับประกันสังคม โรงพยาบาลผมอาจจะรับประกัน30 บาท นะหรือโรงพยาบาลผมเนี่ยต้องการลูกค้าที่เป็นลูกค้าระดับ High End นะโรงพยาบาลผมเนี่ยเป็นโรงพยาบาลแบบ5ดาวก็คือเหมือนโรงแรม5ดาวให้บริการดีมากๆเป็นลูกค้าที่มี เงินเยอะๆ เป็นลูกค้ารวย ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือก customer segment กลุ่มไหนนะครับ หรือผมเป็นกลุ่มลูกค้า expat ก็คือลูกค้าที่มีการทำงานอยู่ในประเทศไทย เป็นลูกค้าต่างชาติเนาะที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเป็นต้นนะครับ อันนี้คือ customer segment ของโรงพยาบาลนะครับ เสร็จแล้วมา channel นะครับ channel ช่องทางครับ channel ช่องทาง ผมจะมีการสื่อสารกับลูกค้าอย่างไร ผมอาจจะใช้โซเชียลมีเดีย ผมอาจจะใช้การโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมอาจจะมีการติดต่อฝ่าย HR ของบริษัทต่างๆ เพื่อจะเข้าไปโฆษณาเพื่อจะเข้าไปประชาสัมพันธ์ให้พนักงานในบริษัทเนี่ยรู้ว่าผมมีโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วพนักงานบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะได้มาใช้บริการนะครับ เป็นการโฆษณาผ่าน HR หรือเป็นการฝากผ่านเว็บไซต์ของบริษัทต่างๆนะครับ หรือผมอาจจะใช้สื่อรูปแบบต่างๆก็ได้นะครับ ในส่วนของ customer relationship นะครับ ในส่วนของ customer relationship การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ตัวนี้อาจจะเป็นระบบ CRM ใช่ไหมผมอาจจะมีการสร้างระบบ CRM เพื่อร่วมกับบริษัทต่างๆที่มีความสัมพันธ์กัน มีการส่งต่อพนักงานเข้ามารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาล ผมมีการสร้างความสัมพันธ์กับ HR ของบริษัทต่างๆ ฝ่ายบุคคล เพื่อให้เขาช่วยแนะนำช่วยประชาสัมพันธ์ลูกค้านะครับ เป็นต้นนะ ส่วนพอมารายได้ครับ ผมก็ต้องวิเคราะห์สิว่าคนไข้ OPD คนไข้ที่ไม่ได้มาค้างโรงพยาบาล คนไข้ IPD คนไข้ที่นอนโรงพยาบาล มีรายได้เข้าโรงพยาบาลปีละเท่าไหร่ และถ้าเรารับประกันสังคม ประกันสังคมปีละเท่าไหร่ หรือเราจะมีรายได้จากการ check up การตรวจสุขภาพ เราให้บริการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล เรามีการตรวจสุขภาพเคลื่อนที่นะครับ พวกนี้ก็คือรายได้ต่างๆ ที่เข้าโรงพยาบาล แต่โรงพยาบาลมันไม่ได้มีรายได้แค่นี้ เราก็ต้องดูรายได้อื่น ๆด้วย เช่น โรงพยาบาลมีรายได้จาก การให้เช่าพื้นที่ทำร้านอาหารทำร้านกาแฟใช่ไหมครับ รายได้จากการบริการเสริมอื่น ๆ เป็นต้นนะครับ ทีนี้นะครับเราดูด้าน what ไปแล้วนะบริษัทนี้ขายอะไรบ้าง โรงพยาบาลนี้ให้บริการอะไรบ้าง Who ใครเป็นกลุ่มลูกค้า Money รายได้มาจากไหนนะครับ ตัวต่อมาที่ต้องดูครับก็คือ key resources นะครับ key resources นะ มีใครบ้างที่เป็น ทรัพยากรหลัก ของบริษัท เช่น บริษัทมีอะไรล่ะ โรงพยาบาลต้องมีอะไรทรัพยากรหลัก มีบุคลากรทางการแพทย์ มีแพทย์ แพทย์เชี่ยวชาญด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้น แพทย์มีครบทุกศูนย์เป็นต้น มีแพทย์เชี่ยวชาญโดยเฉพาะด้านศูนย์มะเร็ง ศูนย์หัวใจ ศูนย์ทางเดินอาหาร ศูนย์ข้อเข่า ต่างๆ พวกนี้ศูนย์ไหนที่มีรายได้ เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นะครับ เรามีที่ดิน มีอาคาร มีเครื่องมือแพทย์ครบถ้วน มีเทคโนโลยีทางการแพทย์แบบ High End มีดิจิตอลเทคโนโลยีนะครับ มี Database ของลูกค้าของคนไข้ที่เข้ามาใช้บริการนะครับ อันนี้ก็คือ Key Resource ครับ ส่วน Key Activity แล้วกิจกรรมหลักๆของโรงพยาบาลมีอะไรบ้างหลักก็อย่างที่บอก มีการให้บริการ OPD การให้บริการ IPD มีการให้บริการ medical ออกไป check up ต่างๆ ตามบริษัทออกไป check up ให้บริการ check up ให้บริการตรวจสุขภาพนะครับ มีกิจกรรมอื่นๆที่มีภายในโรงพยาบาลนะครับ อาจจะรวมไปถึงแผนกต่างๆ ที่มีเช่นแผนกการเงินแผนกบัญชี อันนี้คือกิจกรรมของ บริษัท นะครับของโรงพยาบาล แล้วใครเป็น Key Partner อันนี้ก็สำคัญ นะครับ ใครเป็น Key Partner Key Partner เนี่ย เราดูย้อนไปที่ Customer Segment เราบอกว่า ลูกค้าเรามาจากกลุ่มประกัน Key Partner เราก็คือบริษัทประกันต่างๆนะครับ ลูกค้าเรามาจากประกันสังคม Key Partner เราก็คือสำนักงานประกันสังคม ลูกค้าเรามาจาก ไหนล่ะ กลุ่มไหนก็ตาม Key Partner ก็คือคนเหล่านั้นนะครับ รวมไปถึงโรงพยาบาลอื่นๆ ที่ทำธุรกิจเดียวกับเรา เพราะว่าเราต้องมีอะไร ต้องมีการให้บริการส่งต่อ นะครับ มีการ ขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการ ร่วมกัน เช่น เรามีเครื่องมือที่ดี เราอาจจะขอ ในการตรวจบางรายการเนาะ การตรวจเลือดบางรายการ บางโรงพยาบาลไม่มีเครื่องมือต้องส่งไปตรวจที่อื่น แต่ถ้าโรงพยาบาลเรามีเครื่องมือเหล่านั้น ก็รับบริการตรวจให้กับโรงพยาบาลอื่นๆ พวกนี้คือ Key Partner นะครับ สุดท้ายครับ Cost Structure นะ คือ ต้นทุน ต้นทุนของโรงพยาบาลมีอะไร มีต้นทุนค่ารักษาพยาบาล เช่นค่ายา ค่าแพทย์นะ ค่าวัสดุทางการแพทย์ ค่าอะไร ให้บริการอาหารกับผู้ป่วยที่ต้องค้างคืนก็ต้องมีค่าอาหารมีค่าห้องนะครับมีค่าไฟใช่ไหมรวมไปถึงค่าจ่ายในการดำเนินงาน เช่นค่าเช่านะต้องมีเงินทุนต้องมีอะไรก็ตามนะครับพวกนี้คือสิ่งที่เราต้องตอบโจทย์ให้ได้ ว่า บริษัทของเรานั้น เป็นบริษัทอะไร9คำถามนี้เป็น9คำถามที่เราต้องตอบให้ได้ครับ เราถึงจะบอกได้ว่า บริษัทของเรานั้น หรือธุรกิจที่เรากำลังจะเริ่มทำนั้นมันมีโอกาสมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับโดยที่เราอย่างที่ผมบอกตัวสำคัญที่สุดเลยคือตัวแรกนะครับตัวเนี้ย what นะ value proposition นะครับสำคัญที่สุดและ customer เราทำยังไงเราถึงจะได้ลูกค้ามานะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญแต่จะถามว่า9ตัวนี้ตัวไหนสำคัญที่สุดอาจจะบอกไม่ได้นะมันต้องมีทั้ง9ตัวผสมกันไปนะครับและเดี๋ยวเรามาติดตามต่อนะครับอีกหนึ่งตอนครับเรื่องนี้ครับ